สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ GC อีกแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งยังไม่ได้โหลดเกมที่มันใหม่ๆ เดี๋ยวเราก็จะโหลดวันพรุ่งนี้นะคะ มันนานมากเลย ไอตัวเนี้ยเราไปเดินเล่นมาค่ะ ไปเริ่มกันเลย อะไรเนี่ยทำอะไรอยู่ทำอะไร โทรศัพท์เราช้ามากทุกคน จะเอาปาก โอเคค่ะ แล้วเราก็จะเปิดเสียง ถ้าเปิดเสียงแล้วมันอาจจะไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนคือเราชอบสถานนี้มากเลย เพราะว่ามันเป็นมีแต่หญ้าใช่ไหม ใช่แล้วเราขอเปิดเสียงก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แบตหมด 5% ตอนนี้น่าจะ 3% แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้โห 3%จริงด้วยทุกคน กดผิดอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย